Mừng hết răng nè Hả Mừng hết răng nè oh. <laughs> Mừng hết răng rồi đồng Nó mới được chị cụ Vẫn vâng là kỳ to mà Vẫn thực sự của này tí vẫn đây Kỳ Thực sự ở cụ lại này hết mà này คือกูได้กูตีได้ที่บอกอไงปะาแม่เบื้องนเะบื้องคนนะีเบื้องหะาเบื้องห่หนึิงือบอกแม่หน้ามึงอาบ่เนี่ย งานทำอย่งนี้บ่จะพอของป้าแม่น <elim> ่ะ <begun>

กบับบัวพังดื้อสิบายปล่อยให้มัน,น,มน,นลิบม,มันไลีบรีบแม่ตีมันอาบอาบาะะอะไรเบิ้งโดนเนี้ยแสด,ดง,งนางละเบนนิ่งนางลาย

chị đang nàng mùa đồng, đồng, hả lời ơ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  ลองอาบน้าให้เบิ้งเน้นองเฮ้ยมันจะหายก่อนค่นไลตีอาออออาเลิ้น <c oughs> อืเอออาดึกปีลังกาเลยไม่ต้อปีลังกา chăm <laughs> không, ừ. không. chăm nhựt cũng hả không, không? không đứt nga lôm không, ơi, được. không. À, làm mày đâu mày đâu mày đâu không đâu mày đâu mày đâu đâu mày đâu อมออืออื้ออืมอมอืมออืออืมอ็มอืมอมออมอมึงเอืมอืมอนมออืมอืมอืดอื้วืมอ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 ือื้ออื้อืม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 มดีอืมอือนมออ้มอืมมอือืออ ตองอ้าวปลากเกืกแล้วแับนี้สภาพมันหูกระปูกระปอยอ ชิลินเอาเอาหมุนขนาดเลยเออสุดยอดอือเออเออเอ้าเอาเลยเออเอาเลยเอา้าปีลกาลงน้ำเลยสิอยากเบิ่งเลยนะวนาวว่ะวนาวรบดงปีลกาลงน้ำเลยแล้วจีหน่อยเฮ้ยเดย้กับมันเฮ้ยเด้โผล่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 ตีลกาลงน้ำเลยจีหน่อยอือหือ ฝ <laughs> ึกจำหยุดมนันาะมันเอาไปใส่ในป่าเนี้ยเด้มันจำหยุดของมันอืม, <laughs> อมเอาเอาเลยอืมองเงาเลยตองเลยมึงเล่นเลยมึงล่นในชะใจมึงเลยจะแม่ตีมึงจะไหนมึงเห็นช <laughs> ีเมอนอนอยู่บ้านมึงทังนอนอยู่โคก เอาอออออเอาเลยเอาเลยเออดองดงเอาวัคขนมนะนี่ก็จ้างขนอมอีก <c oughs> พอหรือยัง เออเออเอาเลยเออมาเลยเออจังสั้นแหละเออเออเออขูดเข้าไปไม่ได้อาไปใช่นาบันดิรองว่าไม่ได้อาไปใช่นาบัน mong bưng người tìm bưng này mời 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 mà nhang nhang vào kho áo nhang vào kho áo เยอะคนปลาเลยทุกคนดูสิมันกินอะไรเนี่ยโอ้ดูสิแต่ละมือแต่ละวันผึกกินต้นไม้อาอาหารก็มีให้กินอ่ะโอ้โหป่ากัดต้นไม้เนี่ยมันผึกจอมหยุดของมัน cớp ừ, <laughs> mà các chạy, ủa, tao không ai này mọi người mình cản mà hình không Cắt thế nhỉ